ป่านี้ข้าพเจ้า ก็พูดถึงเป็นประจำและไม่ย่อท้อที่จะพูดต่อไป เพื่อชักชวนให้คนไทยรักษาป่า อย่าตัดไม้ทำลายป่า จะทำให้ฝนฟ้าแล้งได้ การมีป่าทำให้มีน้ำ เพราะป่าเป็นต้นน้ำลำธารของแม่น้ำทุกสายในประเทศไทย
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า
นานมาแล้ว แม่ร่วมปลูกต้นไม้ไว้ต้นหนึ่ง เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเย็น ปลูกไว้เพื่อแผ่นดินของทุกคน น้ำพระทัยของแม่รดลงไป ให้ยังลึกลงไปในหัวใจ ให้เราทุกๆคน เติบโตด้วยศรัทธาในแผ่นดิน ผ่านมาแล้วเก้าสิบปี ต้นไม้นั้นยิ่งใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็ไม่หวั่น ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเย็น คอยดูแลเรา ให้ไทยยังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นเดิม แม่จะอยู่และคอยส่งเสริม พระเมตตายิ่งใหญ่ และเหนือกว่าพระทัยแม่กว้างกว่า ลูกจะอยู่ทางนี้ไม่ให้ห่วง และจะอยู่เพื่อคอยสืบสาน และยังคงสัญญา จะยังคงศรัทธาตลอดไป จากวันนี้กี่หมื่นปี ต้นไม้ที่แม่ปลูก จะสวยและงดงามและยิ่งใหญ่ ด้วยรักและศรัทธา ส่องฟ้าให้แม่ชื่นใจ ดังหยดน้ำพระทัย ให้ต้นไม้ของแม่ยังงดงาม
พระเจ้าอยู่หัวนี่ท่าน ชอบการทำนามากท่านบอกว่า ข้าวนี่เป็นของจำเป็นของชีวิต เมืองไทยต้องผลิตข้าวให้ได้เยอะๆให้พอกิน ที่ต่อไปน้ำมันแพงอะไรแพงก็ ลำบาก ชาวฝรั่งชาวต่างประเทศสนใจมากเพราะว่าเขาเพิ่งค้นพบว่าข้าวเนี่ยเป็นอาหารที่ดีมาก ทำให้ร่างกายมีกำลังแล้วเขาบอกว่านักกีฬาของโอลิมปิกเนี่ยต่อไปไม่ให้รับประทานแป้งอย่างอื่นนอกจากข้าวเมื่อก่อนนะกินข้าวแล้วอ้วนเดี๋ยวนี้เขาพิสูจน์ว่าข้าวเนี่ยทำให้แข็งแรงอย่างเดียวไม่ทำให้อ้วนเลย
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
Cocomelon.
Shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Head, shoulders, knees and toes. Chemistry, creepy, soon can show you how it goes.
You put your one foot in, you put your one foot out, you put your one foot in, and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it's all about. You put your other foot in, you put other foot out, you put your other foot in, and you shake it all about.
You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it's all about.
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round, all through the town.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands.
If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands.